มาปล่อยรถให้กับพี่หนึ่งนะครับ
ครับ
ก็อยากสอบถามพี่หนึ่งครับว่าการบริการของน้องๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น แนะนำตัวรถ แล้วก็สภาพตัวรถ
ครับ
แล้วก็บริการไฟแนนซ์ พี่หนึ่งเป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้ ดีมากครับรวดเร็วมากครับไฟแนนซ์แบบโอ้วันเดียวผ่านงงมากเลย
ครับผม ครับผม
<laughs> อือฮะก็ดีครับน้องๆบริการดีนะครับรถก็สวยถูกใจครับครับ
แล้วก็จุดที่อยากให้แก้ไข พวกผมก็ทำให้เรียบร้อย
ได้ครับได้ครับครับผมก็มีอะไรก็อาจจะต้องรบกวนด้วยถ้ามีอะไรครับผม
นะครับผม ครับผมยังไงวันนี้ ยินดีเลยครับยินดีเลยครับประกันให้ 2 ปี 12,000 กิโลครับผมยัง
ได้ครับตัวเกียร์กับตัวเครื่องใช่ไหมครับครับครับ
ถูกต้องครับแล้วก็ไหล180 รายการ
อ๋อได้ครับครับครับโอเคครับได้ครับขอบคุณมากได้ครับขอบคุณมากครับครับสวัสัดีครับ
โอเคครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยครับขอบคุณคร บ เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ปล่อย E 200นะครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ปล่อย E 200นะครับ ตัวคูเป้นะครับ คันนี้ก็เป็นชุดแต่ง AMG รอบคันหลังคาแก้วนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ 160,000 กิโลเมตร แต่พี่หนึ่งบอกว่าพี่หนึ่งเข้าใจ รถ 10 ปีเนี่ย ก็ต้องเป็นไมล์แบบนี้อยู่แล้ว เป็นปกติ เลยเชื่อมั่นว่าเป็นไมล์แท้ และดูโอ้โหฟิล์มใหม่ด้วยโซล่าการ์ด รถขัดสีเคลือบแก้วให้ มีประกันให้ 2 ปี 12,000 กิโล ไม่มีอะไรคุ้มไม่กว่านี้แล้ว ผมบอกเลย โอ้ ใหม่จริงๆครับ วันนี้ ก็พี่หนึ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับผมแต่วันนี้มาจากท่าพระนายซีมาเอารถเลยครับ วันนี้เราก็เปิดให้บริการก็ยินดีกับลูกค้ามากจริงๆนะครับ ได้รับรถสวยๆ แล้วก็เรา service ถึงกันอยู่แล้วนะครับ อยากได้รถดีๆครับ มาที่ TOPCAR เลยครับ TOPCAR888 ที่ Google Map นะครับ search ได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์ตรงนี้ครับ หากอยากดูสต็อกรถของเรานะครับ @TOPCAR88 หรือ www.topcar888.com นะครับผมอยากซื้อขายรถนะครับ คิดถึง TOPCAR นะครับ ได้ราคาดี แล้วก็มีคุณภาพ ผู้ขายให้เรานะครับ ก็ข้อมูลปลอดภัย แล้วก็ ตัวรถเราไม่ไปทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับผมอยากซื้ออยากขายอยากเจอผมนะครับ add ไลน์ครับ @TOPCar88 วันนี้ขอบคุณมากครับ